สตรอเบอรี่คนที่เป็นโรคไตสามารถทานได้บ้างหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงนะคะ ก็มีลูกค้าที่เป็นโรคไตแล้วก็ผู้ป่วยโรคไตนะคะ สอบถามฟ้ามาหลาย ๆ ท่านเลยว่าสตรอเบอรี่คนที่เป็นโรคไตสามารถทานได้บ้างหรือเปล่า สตรอเบอรี่นะคะก็จัดเป็นผลไม้ที่แหล่งวิตามินซีสูงมาก ซึ่งสตรอเบอรี่ 100 กรัมนะคะ ก็มีวิตามินซีประมาณ 80-90 มิลลิกรัมเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็ในสตรอเบอรี่นะคะ 100 กรัมก็มีโพแทสเซียมประมาณ 150 มิลลิกรัมนะคะ สตรอเบอรี่นะคะก็จัดเป็นผลไม้ในกลุ่มของโพแทสเซียมสูงปานกลางนั่นเองค่ะ ซึ่งสตรอเบอรี่นะคะก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของโรคมะเร็ง ลดความดันโลหิต แล้วก็ดูแลในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณ บำรุงสายตา บำรุงสมอง แล้วก็เพิ่มภูมิต้านทาน ป้องกันเรื่องเลือดออกตามไรฟัน ก็อย่างที่บอกว่ามันจัดอยู่ในกลุ่มผลไม้โพแทสเซียมปานกลาง โรคไตสามารถที่จะทานสตรอเบอรี่ได้ค่ะ ทานได้นะคะ แต่ก็ต้องทานในปริมาณที่จำกัดนั่นก็คือวันละ 1 ส่วนค่ะ 1 ส่วนนะคะ ก็เทียบเท่ากับสตรอเบอรี่ลูกเล็กประมาณ 4-5 ผล แล้วก็ลูกใหญ่ 2-3 ผลนั่นเองค่ะสำหรับโรคไตนะคะ ก็แนะนำให้ทานวันละ 1 ส่วน หรือตามปริมาณที่คำนวณได้ใน 1 วันของเรานั่นเองค่ะ ควรที่จะเน้นจำกัดอาหารในกลุ่มของโพแทสเซียม เพราะว่าถ้าโพแทสเซียมในเลือดสูงนะคะ ก็จะมีผลต่อการทำงานของหัวใจทำให้หัวใจของเราเต้นผิดจังหวะ หรือหัวใจล้มเหลวได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้สตรอเบอรี่ผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้หรือไม่นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แชร์ไปให้กับคนที่มีปัญหาไตเสื่อมเหมือนเรานะคะ ให้เขาได้รับรู้ข้อมูลเพื่อจะได้ดูแลตัวเองได้ถูกต้องค่ะ